เอาละค่ะนะคะจบไปแล้วเพลงแรกนะคะกับ หนึ่งเพลงเพราะๆจากสาวน้อยของเราน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองสวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีกันสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว
เอาอีกแล้วนะเสร็จแล้ว พี่เบนจะให้ทักทายหลายรอบทำไมนะไม่วันนี้เนี่ยมาถึงอุดรทั้งทีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรเนี่ยรอตั้งตารอที่จะได้เจอกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะอยากทราบว่าน้องอุ๋งอิ๋งรู้สึกยังไงบ้างที่ทางเถ้าแก่น้อยเนี่ยได้เลือกเราเป็นตัวแทนของภาคอีสานแล้วก็จัด
หยอก
on tour มาจนถึงจังหวัดอุดรธานีในวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งกับเถ้าแก่น้อยนะคะ
นี่แล้วเห็นพ่อพ่อแม่แม่ชาวอุดรเป็นไงบ้างน่ารักไหม
น่ารักค่ะ แล้วก็ดีใจนำที่พ่อแม่
น่ารัก
เอฟ ซี ก็ยังสนับสนุนคือเก่า
อื
วันนี้เสียงอาจจะแหบเนี่ยเด้อจ้า
ม ไม่เป็นไรเพราะว่าใช้พลังเสียงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาถึงเสียงแหบขนาดไหนเพราะไหมคะ เพราะรักไหมคะ น่ารักมากค่ะแต่ก่อนที่เราจะได้ไปสนุกกันต่อนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้พี่เบนจะขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของทางผู้บริหารนะคะได้ขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะคะเพื่อร่วมถ่ายภาพกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีของเรานะเดี๋ยวจะมีช็อตถ่ายรูปนะคะน่ารักน่ารักกันด้วยนะคะในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณจุราพรภาภักดีหรือคุณจุนะคะผู้จัดการร้านตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์นะคะรวมไปถึงขอเรียนเชิญทางด้านของผู้บริหารบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนคุณประกาศไอยราธนารักษ์นะคะผู้จัดการฝ่ายพัฒนากลยุทธ์ตัวแทนจำหน่ายนะคะเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ห้ามพลาดนะคะน้องเด็กแดงมาสคอตตัวน้อยของเราเสียงปรบมือต้อนรับน้องเด็กแดงด้วยค่ะ นี่เด็กแดงขึ้นมาด้วยกันนะคะ เก็บภาพความประทับใจช็อตนี้ทีมงาน เอาล่ะเรามีของที่ระลึกนะคะ มามอบให้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายภาพนะคะเดี๋ยวขอให้ทาง ผู้บริหารของเถ้าแก่น้อยนะคะได้มอบของที่ระลึกให้กับทางด้านของตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์ด้วยนะคะ นี่เลยเก็บภาพความประทับใจด้วยกันนะคะ มีเสียงปรบมือเป็นกำลังใจมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็ถ่ายภาพรวมแบบขอให้ผู้จัดการอยู่ข้างนี้นะคะโอเคถ่ายอีกหนึ่งช็อตนะคะช็อตรวมนี้โอเค เสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะขอทะเลดาว ทุกคนทุกคนมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ อยากให้ช่วยเปิดแฟลชให้หน่อยได้ไหม เปิดแฟลชมือถือเป็นทะเลดาว เปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายเนี่ยเรียกง่ายๆไฟฉายเดี๋ยวแม่ เพราะค่ะ
เปิดแม่ไฟฉาย
อ่าโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานนะคะ ทีมงานของเถ้าแก่น้อยนะคะ เรียนเชิญด้านบนเวทีนะคะ มาเลย เปิดแฟลชรอไว้เลยนะคะ
พ่อพ่อแม่แม่เอฟ ซีจ๋าหนูขอคนละหนึ่งดวงนะคะเด้อ
เปิดแฟลชรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นมาแล้วเดี๋ยวได้ถ่ายภาพด้วยกันนะคะ โอเค อีกสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ได้ไหมคะ โอเคนะคะกล้องหน้านะคะ เปิดแฟลชรอเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวด้านบนเวทีถ่ายรูปรวมเสร็จแล้วจะถ่ายร่วมกับพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานี นี่ นี่คือทีมงานของเถ้าแก่น้อยนะคะอ่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเถ้าแก่น้อยของเราด้วย รวมไปถึงตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เอาล่ะ คราวนี้เราจะถ่ายทะเลดาว ขออนุญาตให้ด้านบนเวทีกับหลังหันนะคะ นี่เลย ยังอยู่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ มาเลยค่ะ พี่ๆผู้บริหาร พี่ๆผู้จัดการนะคะ กับหลังหันนะคะ ข้างล่างทะเลดาวนะ ทะเลดาวชูขึ้นมา โอ้สวยมาก อุดรธานีสวยมากนะคะ นี่เดี๋ยวเป็นถ่ายให้ไหม <laughs> โอเค ได้เลยนะคะ อ่ะ มาเลยค่ะ ทุกคนโชว์ทะเลดาวไว้นะคะ อ่ะสามสองหนึ่งยิ้ม เดี๋ยวนะคะ อ่า อีกช็อตหนึ่งนะคะ อ่ะหนึ่งสองสามยิ้ม อ่ะขอเฮหน่อยนะ อ่ะหนึ่งสองสามเฮ
บรรยากาศนะครับ
สวยงามมากๆนะคะ
ทะเลดาว
ขอบคุณค่ะเอาเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ เก็บภาพความประทับใจกันนะคะ กับที่อุดรธานีของเราในครั้งนี้นั่นเองนะคะ อย่าเพิ่งไปไหน
บรรยากาศ
เดี๋ยวสาวน้อย
ทะเลดาวนะครับ
มอบโชคให้กันก่อนนี่นะคะ
ที่
น้องอุ๋งอิ๋งนะมือดีมือเด็ด
คอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อย ชวนมาม่วนซิ่งครับ
จับแล้วจะได้ใครขึ้นมานะ คนนั้นมีดวงสัมพันธ์กับน้องอุ๋งอิ๋งนะ เดี๋ยวมารุ้นโชคด้วยกันนะคะ เรามีรางวัลในช่วงนี้ค่ะ ให้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยเยอะมากๆนะห้าสิบรางวัลเลยนะคะ อันแรกเดี๋ยวเชิญทีมงานอ่า รางวัลแรกนะคะเป็นรางวัลสาหร่าย ยกลัง ยี่สิบ รางวัล ยี่สิบ รายชื่อกติกาของเราคือเดี๋ยวน้องเบนประกาศรายชื่อนะคะอ่ะประกาศตัวเลขประกาศตัวเลขนะแม่แม่พ่อพ่อดูบนบัตรนะคะมันจะมีตัวเลขอยู่นะแล้วก็ถ้าเกิดใครเลขตรงกับที่น้องเบนประกาศให้ไปรับรางวัลที่จุดรับรางวัลด้านข้าง ด้านข้างที่เราลงที่เราเอาไปหย่อนบัตรตอนแรกอะค่ะเดี๋ยวไปรับรางวัลตรงนั้นกันโอเคนะ มาถ้าพร้อมแล้ว มาเลยค่ะรับหญิงเอามาทีละรางวัล <laughs> เดี๋ยวพี่เบนอ่านไม่ทันยี่สิบเป็นสาหร่าย สาหร่ายยี่สิบรางวัล
อุ๋งอิงจะได้เลขอะไรครับผม
เอา ส่งมาทีละใบส่งมาทีละใบหนูหนูจะใส่มือหลายๆใบเลยก็ได้แต่ว่าส่งให้พี่ทีละใบมาได้เลยท่านแรกนะคะ หมายเลขศูนย์ศูนย์แปดสามค่ะอยู่ไหมคะ แปดสามอยู่ไหมอ่ะอยู่ไปรับเลยนะท่านที่สองศูนย์แปดหกสามค่ะ ศูนย์แปดหกสามอยู่ไหมคะ ไปรับด้านข้างเลยนะท่านที่สามค่ะ ศูนย์สองเก้าหนึ่ง ศูนย์สองเก้าหนึ่งนะคะ ท่านที่สี่ค่ะศูนย์แปดหนึ่งหก
บรรยากาศนะครับอีลาอุ๋งอิงแจกโซ่ครับผม
อยู่ไหมคะ ศูนย์แปดหนึ่งหก ท่านที่ห้าค่ะศูนย์เก้าสี่สอง
ฝากเบื้องนี้
ศูนย์เก้าสี่สองไปรับเลยค่ะท่านที่หกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ค่ะศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ไปรับเลยนะคะท่านที่เจ็ดศูนย์สองแปดหนึ่งค่ะศูนย์สองแปดหนึ่งไปรับเลยค่ะท่านที่แปดค่ะศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์แปดแปดสี่ค่ะท่านที่เก้าค่ะศูนย์แปดหกหนึ่งศูนย์แปดหกหนึ่งนะคะท่านที่สิบค่ะศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์เก้าเก้าหนึ่งท่านที่สิบเอ็ดค่ะ
ได้แล้วครับ อีลาให้โชคครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกได้ละนี่ อันนี้หนึ่งหกได้ละ
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่งศูนย์นะคะท่านที่สิบสองศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์เก้า
เอาพี่น้องครับ พอดีผมโชคดีอีลาจับสลาก ได้โชคดีเดี๋ยวสิไปรับ สลากกัน เกิดอีหยังขึ้นครับ
ท่านที่สิบสามศูนย์เก้าหกห้าศูนย์เก้าหกห้าท่านที่สิบสี่ค่ะศูนย์สองแปดเจ็ดศูนย์สองแปดเจ็ดท่านที่สิบห้าค่ะศูนย์สองแปดหกศูนย์สองแปดหกท่านที่สิบหกค่ะศูนย์เก้าเก้าแปดศูนย์เก้าเก้าแปดท่านที่สิบเจ็ดค่ะศูนย์สองแปดสี่ศูนย์สองแปดสี่ท่านที่สิบแปดค่ะศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อ้าว โชคดีครับ เดี๋ยวสิไปรับ โชคดีนะครับอ๋อแม่ปองสวัสดีครับแม่ปองได้เหรอ
เก้าค่ะ
อ่า
ศูนย์สองเก้าห้าศูนย์สองเก้าห้าและท่านที่ยี่สิบค่ะ
โชคดีครับโชคดีนี่ นี่ครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกครับ
ศูนย์แปดหกสี่ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งหกครับอีลาไฮโซครับพี่น้อง
อันนี้เป็นรางวัลสาหร่ายยกลังนะคะถัดไปตุ๊กตาสิบรางวัลตุ๊กตาน้องเด็กแดงนะคะสิบรางวัลไปรับด้านข้างเหมือนกันมาเลย
โอ้ย ศูนย์แปดหนึ่งหกครับ หนุ่มสอได้รางวัลนะครับ อีลาจับสลากได้นะครับ นี่ครับนี่ครับ
สิบรางวัลเลย ส่งมาเมื่อกี้เลยลูกมา
ศูนย์แปด
ตุ๊กตานะคะท่านที่หนึ่ง ศูนย์เก้าหกเก้านะคะศูนย์เก้าหกเก้า
น้องครับน้องครับแต่แต่ปุ่มไอ้รูปกล้องนี้ให้พี่หน่อย
ท่านที่สองค่ะศูนย์สองเจ็ดหกศูนย์สองเจ็ดหกค่ะ
รูปไม่ใช่ใช่กล้องขาวๆนี่รูปกล้องข้างล่างนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ท่านที่สามค่ะ
เดี๋ยวนะ
ศูนย์เก้าหนึ่งสอง ศูนย์เก้าหนึ่งสอง ท่านที่สี่ค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง
ศูนย์เก้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าห้าศูนย์นะคะ
โอเคเดี๋ยวอีกภาพนึง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านที่ห้าค่ะ
ภาพพี่น้องครับ
ศูนย์สองหกสี่ศูนย์สองหกสี่ท่านที่หกค่ะ
เอฟ อ่าพอดี โชคดีครับเมื่อกี้ เลขเมื่อกี้ละอีลาให้โชคครับ
ศูนย์แปดหนึ่งสามศูนย์แปดหนึ่งสามท่านที่เจ็ดค่ะ
อ่าเดี๋ยว คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับก่อนเกิดอะไรขึ้นครับ โชคดีแล้วครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งท่านที่แปดค่ะ
หนุ่มซอได้รางวัลแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรับรางวัลนะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สนิทเจอกันในคลิปหน้านะครับ
ศูนย์เก้าสี่แปดศูนย์เก้าสี่แปดท่านที่เก้าค่ะ
สวัสดีครับ
ศูนย์สองแปดสอง ศูนย์สองแปดสอง ท่านที่สิบค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ศูนย์แปดหนึ่งแปด ค่ะ ตุ๊กตาน้องเด็กแดงสิบรางวัลนะ